สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ OPEC News ในช่วงทันข่าวสช.กับดิฉันประกายศรีจันทึกนะคะ วันนี้มีข่าวมาฝากกัน 2 ข่าวด้วยกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ร่วมการประชุมปัจฉิมนิเทศ และส่งครูอาสาสมัครสอนภาษาจีนรุ่นที่ 20 ประจำปีการศึกษา 2565 กลับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 นายมณฑล ภาคสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เข้าร่วมในพิธีเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศ และส่งครูอาสาสมัครสอนภาษาจีน รุ่นที่ 20 ประจำปีการศึกษา 2565 กลับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ โรงแรมทาวน์อินทาวน์ เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานครค่ะ โดยนายมณฑลกล่าวว่าภาษาจีนนะคะเป็นภาษาต่างประเทศที่สำคัญภาษาหนึ่งของโลกในยุคปัจจุบัน เนื่องจากภาษาจีนเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย กระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดนโยบายส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาจีนให้กับครู อาจารย์ บุคลากร และผู้เรียน ให้สามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้ และต้องขอขอบคุณศูนย์แลกเปลี่ยนและส่งเสริมความร่วมมือด้านภาษาจีนระหว่างประเทศเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์จัดส่งครูอาสาสมัครจีนมาปฏิบัติหน้าที่สอนภาษาจีนในโรงเรียนสังกัดต่างๆอย่างต่อเนื่องทุกปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน 20 รุ่น จำนวนกว่า 20,000 คน ซึ่งในปีพุทธศักราช 2565 กระทรวงศึกษาธิการไทย ได้รับการจัดสรรครูอาสาสมัครจีนทั้งสิ้น 636 คน ปฏิบัติหน้าที่สอนภาษาจีนในประเทศไทยจำนวน 414 โรงเรียน ทั้งในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ศูนย์แลกเปลี่ยนและส่งเสริมความร่วมมือด้านภาษาจีนระหว่างประเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะยังคงให้การสนับสนุนการจัดส่งครูอาสาสมัครจีน พัฒนาความรู้และเทคนิคการสอนให้กับครูไทยสอนภาษาจีน และทุนการศึกษารวมไปถึงการสร้างเวทีการแข่งขันให้กับน้องๆเยาวชนไทย ได้แสดงศักยภาพเพื่อร่วมกันพัฒนา และยกระดับการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทย สู่ความเป็นสากลอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ค่ะแล้วก็มากันที่ข่าวที่ 2 เลยนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบรางวัลการแข่งขันวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ระดับนานาชาติ หรือการแข่งขัน ASMOPSS ปี 2022 ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ 8 มีนาคม 2566 นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการแข่งขันคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ในโครงการ ASEAN Science and Mathematics Olympiad for Primary and Secondary School ประจำปีพุทธศักราช 2565 หรือที่เรียกว่า ASMOPSS ปี 2022 ค่ะ ที่ห้องประชุมหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลชั้น 3 อาคารรัชมังคลาภิเษกกระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้พูดถึงพิธีมอบรางวัลในวันนี้ว่าเปรียบเสมือนเป็นการรวมตัวของนักเรียน ผู้มีความรู้ความสามารถในระดับชั้นนำของประเทศ ซึ่งกำลังจะได้รับการพัฒนาให้เติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลอันมีค่า และเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคต แล้วก็ต้องขอแสดงความชื่นชม ในความตั้งใจและความพยายามของนักเรียนทุกคน รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผู้ปกครอง ผู้บริหาร คณะครู หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่ทำให้ภาพความสำเร็จในวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างงดงาม โดยเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติในครั้งนี้ถือว่าเป็นกลไกสำคัญ ในการต่อยอดไปสู่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้สอดรับกับการพัฒนาของประเทศไทยในหลาย ๆ ด้าน โดยกระทรวงศึกษาธิการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็จะพยายามสนับสนุนและส่งเสริมให้มีพื้นที่ ให้เด็กได้พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของตนเองแบบนี้ต่อไป ด้านนายประภัส รัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน พูดถึงพิธีมอบรางวัลในวันนี้ ว่าเป็นความร่วมมือของสช.และโรงเรียนกวดวิชาบ้านพีระมิด ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบในสังกัดของสช.ที่ได้ร่วมมือกับภาคเอกชนในการดำเนินการคัดเลือก และส่งนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเข้าร่วมการแข่งขันวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ที่ประเทศอินโดนีเซีย ในระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน 2565 โดยมีนักเรียนจากประเทศอินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และสาธารณรัฐทาจีกิสถานเข้าร่วมการแข่งขัน โดยการแข่งขันนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในระดับนานาชาติสำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ให้เน้นทักษะการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ตลอดจนทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ของครูและนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีนักเรียนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 32 คน และได้รับรางวัลจากการแข่งขัน 35 รางวัลด้วยกัน รวมทั้งเป็นทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมค่ะ ซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเอกชนนอกระบบและประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยในวันนี้ก็มีนักเรียนเดินทางมาเข้ารับรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 29 คนด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านนะคะ เก่งกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนักเรียนหรือว่าน้องๆนักเรียนที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ มีศักยภาพของตนเอง มีความสามารถของตนเองยังไงก็ดึงศักยภาพออกมาให้ได้ละกันนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวทันข่าวสช.ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจสช.ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เพื่อรับข่าวสารที่เชื่อถือได้ และลดความเสี่ยงจากเฟคนิวส์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ